นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาอาจาริยัมปานทังเมสการิยาสัมพินทยายังสัมภโทสังวินาสันติติลิเทพอายวิโย ทิยามังมเหสุลังปทวสังวิสุทธิเวชสัมโพธิปสังเคมันตุมารานสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีกุมภารีสาพติรารายะเอหิสทายะไอขาชันโตปริเพนชันโตสวาหายะนะมาหิติลันสานาโคปฏิวิยังปณิธานโต เทหิเมสุรสัมปันติสัมพันธา ปุราติมัสมิงดิสาภาเคตระโทจมหาราชา สัพพะปริวาเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาอาคเนยทิสาภาเคภูตาปิตุมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา ภาคิมัสเมงทิสาภาเควิลุหโกจมหาราชาสัมปริวาเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาอารติสมิงเนรติยังทิสาภาเค จะมหาเทวานเตปิตุมเหอนุรังคันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาปัจจิมาสมิงทิสาภาเควิลุปะโคจมหาราชา สัปปริวาเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโลคเยนะสุเขนะจา พายาสมิงทิสาภาเคนาคาเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาอุตตรสมิงทิสาภาเคกุเวโลจมหาราชาสัปปริวาลาเตปิตุมเห อนุรังคันตุอาโลคเยนะสุเขนะจา อีสานสมิงทิสาภาเคยาคาเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโลคเยนะสุเขนะจา สุปาพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉา มิอุปาลิสมิงทิสาพังเคนจันตารโรเทวาจันโทจตุริโยจะอินโท จะพรหมโนจะเสยทิทางทิโตจะเทวเสโทจะเทวปุญญโก จะเอเตจัตตารโรเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนา พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตา เตหิสมาคันตวาปริพุนชันโตทิโต จะสุราโคจะเทวเตโถจะเทวปุญญโกจะระตังวาทิทังวานิสันนังวาตยานังวาราติงวาทิวาราปทารังกันโตมหาเทวานติ มสิมเหสุรีสีธรรมหิตวราธิปไตยกลาชชัยยะชัยยะขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาราบุรสิทธิ์ชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้เลืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันสัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภาคใกล้วันสัพพะเกาะละเมาะลุกกลัดดาวาลีสิงขอนชนลกากาศดำเนินหนหาวสถานทิพยพิมานอมรทิพเทวสำนักขอพรเทพสุราลักษ์ อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณา เชิญช่วยไอ้บ้านลูกสาให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกเรียบททุกเมื่อเทิน สาธุข้าพเจ้าขอคำนำนบเทพเจ้าอาทิธาภูมิเทวาสัพพะรังเทวราชอีกทั้งอากาศเทวดาสัพพคณะเทวลิเทพสถิตแม่นพิมานนาวนานเนินสิงขอนทั่วแนวดอนอมรโลกเทมทวนทุกของคูหาดสันนิวาสเทินสกลจบฟ้าคนฝั่งเกาะเนาละเมาะพิงผาเห็นตุ้มเติงเส้นบึ้งบางบ่อคลองทานท่อตุงปากแปงห้วยละแหงสวนไร่นาสิงขอนลุกล่าวันลีมานนาวสถานละดาวันตันตชาติสาปภูมิละเมาะเทพดารักษาสิงคฤหาสถานอาทุกแห่งหนตัวตำแหน่งที่นอนนั่งนาวเตียงตั้งถึงซุ้มทวารรับแล่ใบแก่กลอนอีกทั้งสโมสรสัพพโภคาอีกทั้งบุรพาภูมิจำลองผู้ปกครองถิ่นนี้ก็แต่ก่อนกี่เก่าใหม่เป็นฝักฝ่ายตั้งเริ่มแรกซึ่งสิ่งแทรกพิทักษ์บริลักษ์เดิมมาผู้รักษาปกครองขอจำนองบวงสรวงอำนวยปวงสรรพสิ่งต่างๆที่มีเครื่องสังเวยควรชมเชยละวลามิตรล้วนวิจิตรบรรจงพร้อมยันยกรรมทุกอย่างต่างๆตะการมีราชมาลีทูบเทียนจำนงเนียนน้อมเคารพเมี่ยงมาคบมิ่นมางสัพพะมงวราวลาผลสัพพสุคนตชาติจันปุงมาศกระแจจุนจัดเครื่องรูปลายเชิญเทพไทยภูมิพิทักษ์เป็นบุรพาลักษ์นวกรเชิญผันผ่อนคลายโทษขอท่านโปรดป้านีรับเครื่องคำนับสกการกิจแม้ได้ผิดผ่อนเมตตาเกื้อกรุณาบำรุงรักพิทักษ์แก่ข้าพเจ้าและบริวารทั้งหลาย พร้อมบริวารกรรมกรบวรพาหนะสกลพัลบริโภคสัพพะประโยชน์ยับยั้งตั้งอยู่ในที่นี้ขอเทพไทยทั่วพ้องเจ้าเจ้าของถิ่นเดิมโปรดเพิ่มเมตตาจงงดโทสาปานี รับเครื่องพีอำนวยจงเอื้อนอวยพรสวัสดิ์ภูมิพัฒน์เพิ่มพิทักษ์วลีลักษณ์ในแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายซึ่งจัดบำเพ็ญกุศลกิจแผ่อุทิศส่วนสนองแต่บุรพาเจ้าของภูมิสถานและเทพทุพิมานแมนอมรล้วนนิกรสัพพลักษณ์จงพิทักษ์ด้วยยินดีคุณพิษขออำนาจสุจริตส่วนกุศลและเทพทั่วทั้งห้องอีกท่านผู้ปกครองถิ่นที่เดิมจงเพิ่มเติมประสาทประสิทธิ์แด่ข้าพเจ้าให้ดำรงสถิตสถาพรพร้อมด้วยสรรพนิกรบริวารยศจงปรากฏเกียรติคุณให้เจริญสุนทรอำนาจปราศจากสัพพทุกข์สัพพสัพพอันตรายเล่งแคล้วคลาดเบื้องบทกระสายโสดที่เทิน ยองอาเลียย่อนย่อนหาวจงมีชัยชนะทุกดาป่าปลางไพลีแลนาสัพพสิทธิพระวันตัวขอสัพพพรจงประสาทประสิทธิ์แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายจงเสร็จสมดังข้าพร้องคำถวายชนีเทิน สัพพพุทธา สัพพทุขาวินาศสันติสัพพพยาวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะเทวะปรติอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนัทโทขติโย ปฏิชาเยปฏิพระมโน อาตาพันโลลิปฏิโพโทตปฏิเตจะสานติ สามันตานยังกวานเลนส่วนตาคันตุเท วันตา สัทธัมมังมุนิราชันตาตุนันตุสังขโม ขหังสราชังสเสนังสะพันตุงนารินทางบริตานุภาโวสทารังคตุติปริตวาสเมตังสเมตาประทันตาวิเขตจิตาปริตังพนัน ตุ สังเคกาเมจลุเปกิลิครตเตจานริเควิมาเนทีเประเทจังคาเมตรุขวานเนเคหะวันทุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาจราธรวิสเมยกขันธมนันคาติทันดาสันติเกยังมุนิวรจนังสา ทวเมตุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมพทันตา ธรรมัสสวนกาโลยัมพทันตาธรรมัสสวนกา โล อะยัมพทัน สา ลูกใหญ่หมด เจ้าจะขออัญเชิญชาวไทยเทเวศโทธิสาข้าพเจ้าจะขอ ก่อนขอย่อก่อนประนมก้มเกศาเพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่รู้เรื่องงานการโยธาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาช่วยเพื่อจะได้ช่วยสร้างโรงราชพิธียาวลีสามสิบหกห้องซึ่งจะได้เป็นที่รองปวงเทพไทยเทวาข้าพเจ้าจึงขออัญเชิญท่านประชุมกันในวันนี้สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญผู้ที่เจริญเจริญด้วยบารมีสถิตที่สถานพิมานแมน กรมหยิบย่อยนต์ค่อนข้างมาเพื่อจะได้เป็นการทันต่อเวลาที่ได้กำหนดเมื่อท่านทั้งหมดมาพร้อมหน้ากันแล้วก็ช่วยอวยพรเสริมพระบารมีอยู่ในฐานบุคคลที่อยู่ในฐานนี้นี้จงยกมือขึ้นมานมนอบนบจบถุงหัวเพื่อจะได้รับพระบารมีไว้ป้องกันตัวตลอดไปตั้งจิตอธิษฐานขอพระบารมีครูบาอาจารย์ สาธรรมังทาบาสาสังฆังทาบาสาอันตรายวินาสันเตติเทพุทธาติเทธรรมาติเทสังฆาติเทเตชาชัยติเทพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังมาตาปิตาครูอาจาริยาสัพพระโสเทพวันตุเม อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอนมัสการถึงคุณแก้วทั้งสามประการคือเป็นสิ่งประเสริฐในโลกาพระพุทธังพระธรรมังพระสังฆังคุณแก้วทั้งสามประการอันเป็นประธานในโลกาข้าพเจ้าขอนมัสการถึงพระศรีอริยเมตไตรพระศากยมุนีโคดมพระบรมไตรโลกนาถจงเสด็จมาอยู่เหนือเกศาแห่งข้าพระพุทธเจ้าข้าพเจ้านมัสการถึงพระองค์อันทรงพระธรรมทั้งพระกรรมฐาน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จบจนจบพระปิฎกขั้นใต้พระวิสูตรพระวินัยทั้งแปดธนานพระไตรลักษณ์พระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์คือพระวิสมังวิสังคินีพระธาตุคาถาพระคาถาวัตถุพยามกพระบุคคลบัญญัติภาษาลิกถาทั้งสิบเจ็ดธนานพระโมคคัลลายานภาษาลีบุตรพระอุปคุตพระอนุตตเถระพระประความ ผมเมธผมมัง
โอเมโอมัง
อินทาริยัง
อินทาริยัง
อินตรัง
อินตรัง
เทวานัง
เทวานัง
ลุกเทวานัง
ลุกเทวานัง
พุทธเทวานัง
พุทธเทวานัง
อาจาริยะ
อาจาริยะ
เทวะ
เทวะ
ธรณีคงคานั
ธรณีคงคานัง
สัพพเทวนัง
สัพพะเทวนัง
เทวดาอาคันตุกะ
เทวดาอาคันตุกะ
สาธุกัง
สาธุกัง
มุนีวรวจนัง
มุนีวรัชนัง
นัมมัสสะ
อัมมัสสะ
การิยะ
การิยะ
เทวโสถี
เทวโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
เครื่องสักการะทั้งหลาย
เครื่องสักการะทั้งหลาย
ประกอบด้วยบายสีเทพ
ประกอบด้วยบายสีเทพ
บายสีพรหม
บายสีพรหม
ผลไม้ทั้งเก้าอย่าง
ผลไม้ทั้งเก้าอย่าง
อันลดโอชา
อันรสโอชา
ทั้งหัวหมูซ้ายขวา
ทั้งหัวหมูซ้ายขวา
เป็ดไก่
เป็ดไก่
ขนมต้มแดงต้มขาว
ขนมต้มแดงต้มขาว
ทองหยิบฝอยทอง
ทองหยิบฝอยทอง
ทองหยอดขนมชั้น
ทองหยอดขนมชั้น
อีกทั้งน้ำจันทร์ปรุงแต่ง
อีกทั้งน้ำจันทร์ปรุงแต่ง
เครื่องประโลมลูบไล้
เครื่องประโลมลูบไล้
ทั้งหมากพลูบุหรี่
หมากพลูบุหรี่
บายสีปากชาม
บายสีปากชาม
ขอคำนบบูชา
ขอคำนบบูชา
เพื่อเป็นการสักการะวันทา
เพื่อเป็นการสักการะวันทา
พระพรหมพระอินทร์
พระพรหมพระอินทร์
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลาย
ครูอาจารย์ทุกแห่งหน
ครูอาจารย์ทุกแห่งหน
แม่พระธรณี แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
ล้วนแต่องค์เทพ
เทพไทยเทวดา
ที่ล่องหนสัญจรไปมา
ที่ล่องหนสัญจรไปมา
พระฤาษีนารอด
พระฤาษีนารอด
พระฤาษีเพชรรู้กัน
พระฤาษีเพชรรู้กัน
ปัทเมศวรพรหมธาดา
ปัทเมศวรพรหมธาดา
อีกทั้งพระฤาษีทั้งร้อยแปด
อีกทั้งพระฤาษีทั้งร้อยแปด
ที่อยู่ทั่วไป
ที่อยู่ทั่วไป
ข้าพเจ้าขอนมัสการ
ข้าพเจ้าขอนมัสการ
มอบถวายของ
มอบถวายของ
ที่จัดไว้นี้พร้อมทั้งพระพา
ที่จัดไว้นี้พร้อมทั้งพับพา
และที่ประทับ
และที่ประทับ
ของเทพไทยเทวดาทั้งหลาย
ของเทพไทยเทวดาทั้งหลาย
ขอให้ท่านจงรับเพื่อเป็นมงคล
ขอให้